สบายดีจ้าทุกคนมาหอดเลยื้ออันนี้มากินมาหอดเด้อมาได้กินเผาเด้อบ้านตุ๊กี้แล้วอยู่หมู่อาหารแกงไตปาลเาเต้เจี๊ยบขนาดเราบดได้หลายคนได้ไหมขนาดเราบดได้หลายคนแบบ เนิ่งอันนั้นนะปูติทอมาเห็ดปัดแรงงานเห็นาหพี่นอ้องเส็บร้อยแล้วได้แล้วบริดี่บริดซ่อนเลยนะมาบาดในเชยงคบเชยงเขียบขนาดเบิดมือเลยไปกินข่าว นอนโมนแลงพี่น้องฟังเสียงกบเสียงเขียดห้องอีตาอีตักกินก่อนละกันแกงไตปลาชิมอาหารฝั่งไทยด้วยไปสบายธรรมะหยุดนะหย ใครจะน้อยคนเนาะ่ไได้แล้วบัไดรี่เรวไมเลอะเลยบนไดเลนเลยใครบ่อะไรนี่อืแม่ระยะทำงาน ทุกทำงาอะไรยนเนได้เลยนเขาแล้วจะินงได้วลาทำงานได้แล้วด้อข้นเขาวล้ไปเด้อยังไต่ป่าเสียบเสียบไปแลอา ไม an so ่้ินไหมากสนะเงี้อยู่มีเขาอล้วมือมือโผล่อาเลยอือเขาเยินเชียงกบเชียงเสียดหมาจนเถอ เลีูยวไแเลยคุณกระโดดตาหนตึงฉัน ว่าแล้วเราบอกว่าคอยจะขิ้นเขาเลยไปๆจะคิเนเะห็นบริษัทอันนึงบริเรี่ยงเขาบริษัทอันที่ใหม่ที่ใหม่นะเห็นเราเรี่ยงเขาเลยจุนเขา kawaii di bai nyai kawaii di bai เอาไปไหนวะอืเรามาสิน้ำใส่บนทาหนังแบบนี้ข้างบนเห็ดอันนี้ใส่ในนี้เนาะ บอร์นังเยอะพอจะบ้านนกเจาก้าเลยคนขะายสนะุดย่างอร่อยเดันขายนะายงนะมาเป,ป็นตลาดหรือเปล่าอันยตกจะมันพึ่งบันหนาปนครับ มกขึ้นล่ลกมาขึนไข่มเมื่อเช้ล้วอถเขามาแม่อือแม่ย đốt kính khó Hãy subscribe cho không Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ À! Để no. không có gì hết khỏi tôi chưa rồi Không sẵn được được มาดูมาสวยกินในว,วันตกผักชีพริกน้ำพริกเหลนผงทานัำงูเข่าผงทาน้ำ